นายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวันนะครับไปยื่น ขอให้ศาลอาญาพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวตะวันและนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือว่าแฟรงค์ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 116 และพรบคอมพิวเตอร์และถูกถอนประกันตัวนะครับหลังจากที่มีพฤติกรรมก่อกวนขบวนเสด็จ นายสมหมายบอกว่าการมาขอความกรุณาต่อศาลในการประกันตัวลูกสาวและเพื่อนเพราะว่าการอดอาหารและน้ำเนี่ยทำให้ทั้งสองคนมีอาการวิกฤตอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้แล้วก็สัญญานะครับว่าถ้าศาลปล่อยตัวจะดูแลไม่ให้ไปประพฤติตัวที่ไม่สมควรและไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกครับ
คือดำเนินคดีกับเขาถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด แต่ถ้าเกิดว่าไม่ผิดแล้วขอความเมตตาสั่งสอนทุกขบวนการ และจริงๆเนี่ยมันต้องต่อสู้กันยังไม่เกิดการต่อสู้เลย สังคมก็ว่า มันผิดแล้วนะครับ แล้วถ้าเขาออกมาได้ ผมจะไม่ให้เขายุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกเลย ให้เขาใช้ชีวิต เกี่ยวกับวัยเด็ก วัยรุ่นของเขา แล้วก็เรียนหนังสือให้จบ ผมจะบังคับเขาไม่ให้ยุ่งกับการเมืองครับผม
ขณะที่นายนพสินตีรยาภิวัฒน์หรือว่าสายน้ำนะครับหนึ่งในนักเคลื่อนไหวร่วมกับทั้งสองคนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าศาลนัดฟังคำสั่งจะให้ประกันตัวตะวันกับแฟรงค์หรือไม่ในวันนี้ 13:30 น.นะครับเนื่องจากว่า 25 กุมภาพันธ์เนี่ยจะครบกำหนดฝากขังผู้ต้องหาทั้งสองคนในผลัดแรกศาลจึงมีคำสั่งให้ทางผู้ร้องเนี่ยนำเอกสารใบรับรองแพทย์มาประกอบเพิ่มเติมครับหากศาลมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวตะวันและแฟรงก์ก็คงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเช่นเดิมและถ้าสองคนยังคงยืนยันว่าจะอดข้าวแล้วก็อดน้ำต่อไปครับ